พร้อมเดินทางต่อ ทางหน้าโค้งอันตราย นี่ครับ ลำพระเพลิงสอง หรือว่าเขื่อนสันกำแพง ดูทางถนนเขา ตรงจริงดิ่ง รอบบึง ทำโดยงบประมาณของอบต
เดี๋ยวตาเดียวจะมีอย่างนี้มั่ง
แล้วตาเดียวเราจะมีไหมแก่งคอยอ่ะ
เอ้ย รถมอไซค์
ไอดินกินดาว
จ้า
อันนี้เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำสันกำแพง แต่เราไปเรียกเองว่าลำพระเพลิง
นกควักนกควัก และลำพระเพลิงเราก็ไม่เคยไปสักที
ใช่เรามาแต่สันกำแพงแล้วบอกว่าไปลำพระเพลิง ดูครับ อ่างน้ำเขื่อน
เพราะลำพระเพลิงมันอยู่ไอ้ปากตรงชัยใช่ไหม
ถูกต้อง
เขาใหญ่สี่สิบเก้าโลปากช่องเจ็ดสิบสอง แก่งคอยร้อย เราจะใช้เวลาสามชั่วโมงให้ถึงแก่งคอย
เย้
เป็ดน้ำ โอ้พี่นุ้ง
น่าจะสวยที่สุดในประเทศเลยเนี่ย
มารับจ้างเก็บข้าวโพดดีกว่าเนี่ย รับจ้างเก็บข้าวโพดตักข้าวโพด
ใช่ไหมน่าจะเป็นเส้นทางปั่นที่สวยที่สุด
ทีนี้มันปั่นไหวไม่ได้
ในประเทศ
นู่นครับทางหน้าเราเป็นภูเขาเหล่ากาทริปหน้าเราจะมาพักกันที่นี่
อนาคตผมว่าน่าจะรอบ
โอ้จะทำรอบก็สวยเลยอะ
อ่างเก็บน้ำสันกำแพง ระยะทางกำลังพอดี จากแก่งคอยมาหนึ่งร้อยกิโลเมตร
ไปรอบโอ้ยสวย
เกือบจะรอบบึงแล้วครับ ทางปั่นจักรยาน และถนนคนวิ่ง
เฮ้ย ไม่ถึง
จบเส้นทางครับ